สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะครับ ในคลิปนี้จะพาไปดู รีวิวนะครับ รีวิวตัวละคร Goldenglow นะครับ ตัวละครนี้ชื่อสั้นๆที่เรียกกันว่า GG นะ ตัวละครนี้นะครับเป็น caster สาย Mech-accord นะครับ ก็คือจะเป็นสายเรียกโดรนนั่นแหละนะ ตัวละครเป็นระดับ 6 ดาวนะครับ ซึ่งอยู่กับเรามาก็รู้สึกจะเป็นปีแล้วนะ แต่ก็เพิ่งจะได้ด่าน Paradox Simulation ใช่ไหม ไปดูกันที่ความสามารถนะครับ เทรดนะครับทุกสกิลติดตัวของสายนี้ก็แน่นอนนะครับ สามารถบังคับโดรนให้โจมตีเป็นเวทได้นะครับ โดยที่โดรน เมื่อโดรนโจมตีใส่ศัตรูเดิมซ้ำๆเนี่ย จะทำให้ damage ที่ทำได้เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 110% ของพลังโจมตีของตัวโอเปอเรเตอร์นะ มาดูที่ Talent 1นะครับ Talent 1 เมื่อใช้สกิลนะครับ เมื่อสกิลเปิดใช้งานเนี่ย โดรนจะมีโอกาส 10% ที่จะระเบิดตัวเองนะครับทำ damage เป็น 300% นะครับ โดยที่ ถ้าเป็น potential 3 นะครับ จะเพิ่มเป็น 315% แล้วก็การระเบิดเนี่ยจะเป็น AOE ย่อมๆนะครับ ขนาดเล็กเข้าใจว่าเป็น ระยะ 9 ช่องนะครับ คิดว่านะ เพราะว่าผมก็หาระยะไม่เจอเหมือนกัน มันเป็นระเบิดไม่ได้กว้างมากนั่นแหละ ทำเป็นการระเบิดจะเป็นเวทนะครับ มาดูกันที่ Talent 2 ก็ การโจมตีของตัว GG และโดรนของนางเนี่ยจะไม่สนป้องกันเวทนะครับ 15 หน่วย ก็คือ Resistance เนี่ยไม่สน มาดูที่สกิลนะครับ สกิล1นะครับ สกิล1นี่เป็นสกิลที่ไม่มีใครใช้กันเลยนะครับ แต่ก็ดูไว้ก่อนแล้วกันนะครับ สกิล1หลอดสกิลเด้งเองเป็นสกิลกดใช้ SP ตั้งต้น 15 ใช้ SP 35 ระยะเวลาสกิล 25 วินะครับ เมื่อกดใช้เนี่ยโดรนจะเพิ่มขึ้นมา1ตัวทำ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 32% อันนี้ที่เลเวล7นะ แล้วก็ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้น 38 หน่วย ปล่อยโดรนออกไปโจมตีนะครับแล้วก็ดูตรงตัวหนังสือสีส้มนิดนึง ทุกสกิลเนี่ยจะมีตัวอักษรประมาณนี้หมดก็คือ ไอการทำงานของโดรนเนี่ย โดรนจะล็อกเป้าหมาย ศัตรู1เป้าหมายเสมอนะครับ ล็อกแล้วก็โจมตีตัวเดิมซ้ำๆจนกว่าศัตรูนั้นจะตาย หรือตัวโดรนเนี่ยระเบิดตัวเอง หรือว่าสกิลจบลงนะครับ ก็จะหยุดล็อกเป้าหมาย แล้วก็เมื่อ เกิดเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ก็คือ เกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยโดรนก็จะกลับเข้าหาโอเปอเรเตอร์นะครับ แล้วก็ไปเล็งเป้าหมายต่อไปนะ อันนี้จะเป็นพื้นฐานของตัวละครสายโดรนนะครับ <coughs> ต่อมานะ สกิล2นะครับหลอดสกิลเด้งเอง สกิลใช้เองอัตโนมัติใช้ SP 70 หน่วยใช้สูงมากๆนะครับ แต่ว่าสกิลนี้มีข้อดีคือไม่มีระยะเวลาสกิลก็คืออยู่ตลอดทั้งเกม เมื่อเปิดใช้งานแล้วเนี่ยจะอยู่ตลอดเกมเลยจะไม่มีหมดนะครับ ที่ M3 นะครับ เนื่องจากตัวละครที่ผมใช้เยอะ แล้วก็ เลยอัพขึ้น M3 ไปเลยนะครับ ที่ M3 เนี่ย เมื่อใช้งานแล้วโดรนจะเพิ่มขึ้น 1 พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 60% ระยะโจมตีเปลี่ยนนะครับ จะเพิ่มขึ้นเป็นระยะ กว้างขึ้นประมาณ sniper สาย โจมตีหนักนั่นแหละ เดี๋ยวผมเอารูปให้ดูดีกว่า อ่ะระยะโจมตีจะเปลี่ยนเป็นตามนี้นะครับ เพื่อใช้งานสกิล2แล้วนะ แล้วก็มาดูที่สกิล3ต่อนะครับ สกิล3หลอดสกิลเด้งเองเป็นสกิลกดใช้ SP ตั้งต้น17 ใช้ SP 35 ระยะเวลาสกิล30 วินาทีนะครับ เมื่อกดใช้เนี่ยตัว Goldenglow นะครับ จะหยุดการโจมตี แต่ว่าโดรนจะเพิ่มขึ้นมา 2 จะมีโดรนออกไป 2 ตัว โจมตีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 80% ระยะโจมตีจะเปลี่ยนเป็นทั้งสนามนะครับ ก็คือทั้งด่านเลย โดรนที่ปล่อยออกไปมีโอกาส โดรนจะโจมตีเนี่ยทำให้ติด slow ด้วย 0.5 วินาทีนะครับ สกิลนี้ก็จะไปเหมาะกับ ด่านที่ศัตรูเดินมาในระยะที่การโจมตีปกติของเราเข้าไม่ถึงอะไรเงี้ย ก็จะช่วยได้นะครับ ในการใช้สกิลนี้ อ่ะ ส่วนสกิล2จะใช้เยอะสุดเพราะว่าใช้งานง่ายนะครับ พูดง่ายๆเลยคือใช้งานง่าย โยนลงไปแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ได้เลย auto ได้นะครับ AFK ได้ ทั้งหมดทั้งมวลตัวละครนี้นะครับ เป็นตัวละครที่จริงๆแล้วค่าพลังโจมตี base attack เนี่ยค่อนข้างต่ำแต่ว่า ก็ แลกมาได้ด้วยการโจมถ้าเกิดโจมตีใส่ศัตรูตัวเดิมซ้ำๆเนี่ยก็สามารถที่จะเพิ่มพลังโจมตีเข้าไปได้ แล้วก็โจมตีค่อนข้างเร็ว คือตัวนี้จะเล่นได้ดีกับพวก buff ที่เพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับ จะทำให้นางเพิ่ม damage ได้เร็วขึ้นมากๆนะครับ ก็จะไปนิยมลงในโหมดที่เป็น เขาเรียกว่าโหมด อะไรนะไอโหมดลงขุดแร่เพื่อที่จะหาของมาทำโมดูลนะ กับโหมด IS นะครับ ที่มี buff ความเร็วในการโจมตี ก็จะนิยมกัน 2 โหมดนี้นะครับ หรือโหมดด่านปกติก็ยังมีหยิบมาใช้อยู่ในบางด่านนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการเล่นของแต่ละคนด้วยนะ เบ็ดเสร็จสรุปแล้วตัวละครนี้ส่วนตัวแล้วนะครับ เป็นตัวที่คิดว่าปั้นมายังไงก็ได้ใช้นะครับ แต่ก็เข้าใจว่าก็ไม่ใช่ทุกคนที่ จะหยิบมาใช้ แต่ผมเห็นส่วนใหญ่ก็มีนะ ค่อนข้างจะเป็นตัว meta นิดนึงนะครับ คือเป็น meta ระดับหนึ่งส่วนตัวผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ก็นั่นแหละคือแล้วแต่วิจารณญาณแต่ละคนนะครับ ต่อไปเดี๋ยวไปเจอกันที่ Paradox Simulation ครับ มาที่ Paradox Simulation นะครับ ให้เลือกเป็นสกิล3นะครับ มาถึงก็ลงตัว Goldenglow เลยนะครับ แต่ก็โน้ตนิดนึงคือ ตัวละครผมเลเวลตันนะครับเลเวล90ค่าความสัมพันธ์200 สกิลเลเวล M3 เพราะงั้นก็มีโอกาสนะครับอันนี้เดี๋ยวพอโดนพังแล้วมัน buff ความเร็วโจมตีให้เราก็เปิดใช้งานสกิลนะ เพราะงั้นก็ถ้าเกิดคุณไม่ผ่านก็เป็นไปได้ว่าค่าพลังโจมตีอาจจะไม่พอนะครับ เพราะงั้นก็อาจจะต้องไปปั้นเพิ่ม เพราะไอ้ด่านเนี้ยมันไม่มีปัจจัยอื่นในการที่จะผ่านแล้วอะมันเหลือแค่ว่าถ้าคุณโจมตี ไม่เร็วพอแรงไม่พอนะครับ ก็อาจจะไม่ผ่าน ตรงนี้ถ้า ไม่ได้อัพมาถึงขั้นผมก็เป็นไปได้ว่าตัวมอนตัวนี้จะไม่ตาย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถึงมันไม่ตายก็ไม่เป็นไรนะ เข้าใจว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ตรงนี้พอโดนระเบิดปุ๊บก็เปิดใช้งาน skill โดนระเบิดแล้วเราต้องให้มัน buff ให้เราก่อนด้วยนะเราค่อยกดใช้งาน skill นะครับ ถ้าแบบ มันระเบิดแล้วไอ้ buff มันยังไม่ออก เราไปกดใช้ก่อนก็ความเร็วโจมตีจะยังไม่ได้นะฮะ อันนี้ก็ลักษณะเดียวกันนะ เดี๋ยวรอให้โดนมันระเบิดแล้วก็ศัตรูออกมานะครับ
ドキドキします。
ก็กดใช้งาน skill ได้เลยนะ
距離を合わせて。
เป็นอันจบนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า
私でも少しはお力になれたでしょうか。
คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ